กิจกรรมบักล่าน้อยชั่วโมงศิลปะวันนี้จะเป็นก้างปลาแต่ง แต่งแบบเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นเฮ็ดโลด โดยลูกล่าจะต้องจับ cotton bud แล้วก็สอดเข้าไปในหลอดที่แม่แต่งขึ้น อุปกรณ์ก็ง่ายๆตามภาพเลย โดยเริ่มจะเอาปากกามาเขียนให้มันคือก้างปลาจังหน่อยแน่บอกค่อยคือปันไดก็เลยทำน้ำบุงบุงสองอัน โดยลำตัวปลาจะต้องใช้หลอดวางเราก็ต้องตัดหลอดให้มันพอดี ตรงที่หลอดวางที่จริงต้องใช้เทปใส่สองหน้าแต่ค่อยกะบ่มี ส่วนหลอดกะเอาฮอดกะบ่สำกัน แล้วแล้วบักล่าน้อยยิ้มจ้วยเอา cotton bud ลง โดยให้บักล่าน้อยเอา cotton bud สอดเข้าไปในรูของหลอด เป็นการกระตุ้นพัฒนาการกล้ามเนื้อมือ การกะระยะและควบคุมตนเอง เปลี่ยนสามท่ากว่าสิแล้วลูกค่อย ต่อไปก็เอา cotton bud มาทาสีตามสีของหลอด ค่อยใช้สี paint มือของมาสเตอร์อาร์ตสีสดใสเสร็จแล้วก็คือตากแดดไว้จักหน่อย หรือจะเอาสีเทียนสีเมจิกก็ทา cotton bud ได้ ทาสี cotton bud เสร็จก็ให้บักล่าน้อยเอาสีให้มันตรงหลอดเสียบเข้าไป กว่าจะแล้วก็ใช้เวลาโดนเติบอันนี้ลีเอาสำหรับวิชาศิลปะวันนี้วิชาก้างปลาแต่งของบักล่าน้อยขอโตลาไปก่อนเด้อ